โรงเรียนบ้านลำภาศเป็นสถาบันทางสังคมที่มีหน้าที่จัดการศึกษาเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีความรู้ คุณธรรม จริยธรรม สถานศึกษาซึ่งมีหน้าที่เตรียมและพัฒนาคน จึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิด รูปแบบการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ให้มีความเป็นเลิศ เพื่อให้สามารถพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้อย่างมีคุณภาพ การที่จะพัฒนาสถานศึกษาเพื่อไปสู่ความเป็นเลิศนั้น ต้องอาศัยปัจจัยองค์ประกอบและกระบวนการหลายอย่างต่อไปนี้คือ หนึ่ง บทบาทของผู้อำนวยการณัฐวัฒน์คำแหง ต่อการพัฒนาโรงเรียนบ้านลำภาศสู่ความเป็นเลิศ ดังนี้ หนึ่ง ยึดคุณภาพนักเรียนเป็นเป้าหมายสูงสุดในการบริหารสถานศึกษา สอง ใช้มาตรการศึกษาของชาติเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ สาม ยึดหลักบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน สี่ ยึดหลักธรรมาภิบาล ซึ่งประกอบด้วย หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า ตลอดทั้งมีจรรยาบรรณวิชาชีพบริหาร ห้า ใช้กระบวนการกลุ่มในการทำงานและแก้ไขปัญหา หก พัฒนาโรงเรียนให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง เจ็ด ใช้กรอบแนวทางจากกลยุทธ์ชาติ แผนบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา โดยปรับให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา ของความต้องการของสถานศึกษา สอง ลักษณะสถานศึกษาที่เป็นเลิศ ตามแนวคิดของผู้อำนวยการณัฐวัฒน์คำแหง โรงเรียนหรือสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศนั้น จะต้องมีสังคม บรรยากาศ และสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ ลักษณะสถานศึกษาหรือโรงเรียนที่มีความเป็นเลิศ จะเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบต่างๆ ของโรงเรียนเข้ามาเป็นกรอบพิจารณาคือ ด้านบริบท สภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมภายนอกของโรงเรียนดี สิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการจัดการศึกษา ด้านปัจจัยนำเข้า ทรัพยากรบุคคล ผู้บริหาร ครู เป็นบุคลากรมืออาชีพ ทรัพยากรวัตถุ เทคโนโลยี และงบประมาณ ได้มาตรฐานเหมาะสมทันสมัยและเพียงพอ หลักสูตรเหมาะสมกับผู้เรียนและท้องถิ่น ด้านกระบวนการ กระบวนการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนสำคัญที่สุด โดยเน้นโรงเรียนเป็นฐาน เน้นการมีส่วนร่วม การประกันคุณภาพการศึกษา มีประสิทธิภาพเป็นส่วนหนึ่งของระบบบริหารโรงเรียน ด้านผลผลิต ผู้เรียนมีคุณภาพ มาตรฐานมีพัฒนาทุกด้าน มีความรู้ คุณธรรม โรงเรียนเป็นที่ชื่นชมของชุมชน เป็นแบบอย่างของโรงเรียนอื่น สาม ขั้นตอนการพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ แนวทางของผู้อำนวยการณัฐวัฒน์คำแหง หนึ่ง สร้างความตระหนักให้เกิดกับผู้เกี่ยวข้อง ว่างานของโรงเรียนต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สอง ศึกษาแผนบริหารราชการแผ่นดิน ยุทธศาสตร์ของกระทรวง สพฐ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนา สาม การประเมินสภาพองค์กร ศึกษาและประเมินโรงเรียนโดยวิเคราะห์จากจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของโรงเรียน สี่ วางแผนกลยุทธ์ระยะ สี่ ปี กำหนดกลยุทธ์ในการบริหารเพื่อประสิทธิภาพและคุณภาพ ห้า วางแผนปฏิบัติงานประจำปี แปลงกลยุทธ์สู่การปฏิบัติในรูปงาน โครงการ กิจกรรม หก เสริมสร้างศักยภาพในองค์กร ด้วยการจัดหาสื่อ นวัตกรรม วัสดุบริหารจัดการ เจ็ด ปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการ แปด วัดและประเมินผลการดำเนินงาน โดยประเมินตามตัวชี้วัดที่กำหนด เก้า ปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง สี่ หลักการทำงานเพื่อพัฒนาโรงเรียนของผู้อำนวยการณัฐวัฒน์คำแหง ใช้ทักษะการทำงานที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง คำนึงถึงเป้าหมาย คือ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คุณธรรม สอง ทำงานด้วยความทุ่มเท ทำงานด้วยความรับผิดชอบ สาม การทำงานเชิงรุก อย่างมีระบบ มีแผน มีการบริหารอย่างมีเป้าหมาย ตรวจสอบได้ สี่ การปฏิรูประบบบริหารงาน ได้แก่ บริหารงาน มีแผน มีเป้าหมาย ประเมินผลงาน การบริหารคน ส่งเสริมคนดี คนเก่ง รับผิดชอบ รวดเร็ว การบริหารเงิน เกิดประโยชน์ ประหยัด ประสิทธิภาพ การพัฒนาบุคลากร เรียนรู้ร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ห้า การปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการทำงานของโรงเรียนบ้านลำภาด ห้าจุดหนึ่ง สร้างวิสัยทัศน์ร่วมกัน ห้าจุดสอง สร้างพันธสัญญา ข้อตกลงในการรับผิดชอบหน้าที่ตามแผนงาน ซึ่งนายณัฐวัฒน์คำแหง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำภาด เชื่อว่าผู้บริหารที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้นำทางวิชาการ คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษา สนับสนุน คอยช่วยเหลือตลอดทั้งกำกับติดตาม เพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายปลายทาง คือ สถานศึกษาที่เป็นเลิศ เชื่อได้ว่าจะเกิดผลสัมฤทธิ์ตามความมุ่งหวังได้ จากการดำเนินการในช่วงระยะเวลา หก เดือน ของผู้อำนวยการณัฐวัฒน์คำแหง พัฒนานักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก ให้อ่านออก เขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น คิดเลขคล่อง ของโรงเรียนบ้านลำภาด เราแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่มอ่านออกในระดับดีมาก ระดับดี ระดับพออ่านออก และนักเรียนที่มีความพร้อมในระดับที่ต้องดูแลเป็นกรณีพิเศษในการอ่านออก โดยคณะครูโรงเรียนบ้านลำภาดได้ดำเนินการดังนี้ รายวิชาภาษาไทย หนึ่ง ใช้บัญชีคำพื้นฐาน ได้ฝึกอ่าน สอง ให้นักเรียนเขียนคำตามคำบอก สาม จัดทำแบบฝึกหัดการอ่าน สี่ การอ่านคำและข้อความ ห้า วิธีเพื่อนช่วยเพื่อน รายวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่ง ให้นักเรียนท่องจำแม่สูตรคูณ และการแก้ปัญหาโจทย์ สอง การทำแบบฝึกหัดการคิดเร็ว โรงเรียนบ้านลำภาด ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกระดับชั้น เพิ่มศักยภาพ และทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และพัฒนาความเป็นคนดี ส่งเสริมพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และส่งเสริมการพัฒนาบรรยากาศห้องเรียนที่สะอาด เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สี่ พัฒนานักเรียนทุกคนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ โดยมีผลการประเมินในภาพรวม การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้ และการประเมินผลผู้เรียนเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ตามที่สถานศึกษากำหนดทุกระดับการศึกษา ครูผู้สอนจะเริ่มจากการศึกษาข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียนแต่ละวัย แต่ละบุคคล และนำมากำหนดแนวทางการพัฒนาให้เหมาะสม สอดคล้อง ในแต่ละคุณลักษณะ บูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ ซึ่งเกณฑ์การประเมินคือ ผ่าน ไม่ผ่าน ดี และดีเยี่ยม ทักษะการคิดวิเคราะห์คือ ความสามารถในการพิจารณาไตร่ตรอง แก้ปัญหา การพัฒนาทักษะคิดวิเคราะห์ทำได้โดยการดำเนินการจัดการเรียนรู้ เทคนิคการสอนตามขั้นตอนอย่างมีระบบ ห้า พัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ และประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ คือ ข้อตกลงที่ข้าราชการครูได้เสนอต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรให้สูงขึ้น หก พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนและตนเองเข้าประกวดและได้รับรางวัลจากหน่วยงานราชการต่างๆ ในรอบ หก เดือน ซึ่งทางโรงเรียนได้รางวัลดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นระดับกลุ่มเครือข่ายเนินมะปราง หนึ่ง สอง ได้รับรางวัลดีเด่นระดับทอง สาม ช่วงชั้น ทางโรงเรียนบ้านลำภาศได้ส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนตามความถนัดทางด้านการเล่นกีฬา คือการคัดเลือกตัวแทนนักเรียนอายุไม่เกิน สิบห้า ปี เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล เจ็ด คน เยาวชนเขาดินคัพ ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านเขาดิน ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สนับสนุนโดยนายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทางโรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ เจ็ด ค่าเฉลี่ยคะแนนผลการทดสอบนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ แบบทดสอบกลาง ผลการประเมินความสามารถของผู้เรียนมีดังนี้ ความสามารถด้านคณิตศาสตร์มีจำนวนทั้งหมด เก้า คน ผลการประเมินผ่านเกณฑ์มีจำนวน เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย โดยมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง เด็กพิเศษจำนวน สอง คน ผ่านเกณฑ์มีทั้งหมด ศูนย์ คน โดยมีคะแนนเฉลี่ย หกจุดหกเจ็ด ความสามารถด้านภาษาไทย ผ่านเกณฑ์ เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดสี่แปด ส่วนเด็กพิเศษจำนวน สอง คน ผ่านเกณฑ์จำนวน หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ โดยมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ด แปด โรงเรียนบ้านลำภาศ นำโดยนายณัฐวัฒน์คำแหง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำภาศ และคณะครู ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสำคัญของเครือข่าย และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หลากหลายกิจกรรมอาทิ การมีส่วนร่วมเป็นทีมงานฝ่ายจัดทำวิดีทัศน์นำเสนอ ข้อมูลของครูผู้เกษียณอายุราชการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดสถานที่งานเกษียณอายุราชการ ณ โรงเรียนเนินมะปรางศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมวันครูของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง เข้าร่วมแข่งขันกีฬาวันครู เข้าร่วมการฟังอบรม ว พี เอ ณ โรงเรียนวัดบ้านมุง และพร้อมมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรม และเครือข่ายเนินมะปราง หรือที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง มอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เก้า ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านลำภาศ ปฏิบัติตนในการทำงานอย่างซื่อสัตย์ ทำงานตรงเวลา ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด จนทำให้นายณัฐวัฒน์ คำแหง ได้รับรางวัลผู้อำนวยการดีเด่น เครือข่ายเนินมะปราง และคณะครูอีกสามท่าน ได้รับรางวัลครูดีเด่น เครือข่ายเนินมะปราง ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู การพัฒนาคุณภาพการศึกษา จำเป็นอย่างยิ่งต้องให้ความสำคัญต่อการบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดการประสานงาน ความร่วมมือ ในการนำแผนพัฒนาการศึกษา ไปสู่การจัดทำแผนงานและโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งต้องมีการพัฒนาระบบข้อมูล และการติดตามประเมินผล การดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดผลในการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย
กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราวใดงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้วแสนงาม
ขอขอบคุณเลขาธิการคณะกรรมการขั้นพื้นฐาน นายอัมพร พินะสา ที่มอบรางวัลให้แก่คณะครู ผู้บริหารโรงเรียนบ้านลำภาศ ในการจัดการการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่สอดคล้องกับแนวทางการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง